นอนตื่นยัง ตื่นแล้วตื่นแล้ว โอ้ยบ่เซาบิดจักเที่ยจกหำเจ้าของอีกโอ้ย เออเออ อืออือ ใส่เห็นยายติน่ะยายย่างผ่านโอ้ย โอ้ย พุ่นถีบแม่น่ะพุ่น พุ่นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแซ่แหละเออ เออ พุ่นโซขี้โพอีก พุ่น เฮ้ย เฮ้ย เฮ็ดหน้าหยังจั่งซั้น <laughs> หำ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  หืมบ๊ายบายบ๊ายบาย แม่ไปเฮ็ดงานก่อนแม่ไปเฮ็ดงานก่อนอยู่กับยายเด้อดูดนมขวดเด้อ ดูดนมขวดเด้อครับ โอเค โอเคเก่งมาก <laughs>